สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะ คลิปนี้จะเป็นความฝันเด่นประจำวัน วันที่ 18 มีนาคมค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังบอกว่าอยากให้บอกว่างวดก่อนคนนี้ฝันเข้าหรือฝันออก อยากให้ทำสถิติเกี่ยวกับตัวเลขความฝันที่ผ่านมา และก็ความฝันในงวดนี้ อันนี้ความหมายของท่านนางแมเข้าใจนะคะ แต่ว่านางแมก็อยากให้ท่านผู้ชมเน้นเด่นที่เนื้อความของความฝัน และตัวเลขของความฝันในงวดปัจจุบันที่ท่านผู้ชมชอบนะคะ บางครั้งถ้าหากเราอ้างอิงเกี่ยวกับสถิติมากเกินไป ก็อาจจะทำให้ปิดกั้นความคิดความที่เราจะชอบตัวเลขอื่นได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น งวดที่ผ่านมานางแมเน้นเด่นให้ท่านฝันแม่น 3 ท่าน ปรากฏว่าตัวเลขของทั้ง 3 ท่านก็ถือว่าสถิติเดินไม่ค่อยจะดีนะคะ นางแมค่ะจะให้เครดิตและความหวังกับสมาชิกทุกทุกท่านที่แบ่งปันความฝันค่ะ ในเมื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลยังไม่ประกาศผล ทุกทุกท่านความฝันของทุกๆตัวเลขมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะคะ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะเข้าใจในความคิดของนางแมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความฝันเลยค่ะ ขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของข้อมูลเจ้าของความฝันนะคะ สมาชิกท่านแรกนะคะ ท่านผู้หญิงฝันเห็นตัวเลข 25 ถ้าท่านผู้ชมฟังตัวเลขนี้แล้ว งวดที่แล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ นางแมค่อยยังชั่วค่ะ ที่ไม่ค่อยจะชอบคนดังเท่าไหร่นัก ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าตัวเองนั่งทับงูตัวใหญ่มากเลย แล้วก็ใช้สองมือจับตรงที่คอของงูด้วย ท่านผู้ฝันอายุ 41 ปี ท่านชอบตัวเลข 4125 และ 4756 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันเห็นตัวเลข 91 แล้วก็ฝันว่านั่งอยู่ในเรือ มีผู้หญิงมาขโมยกระเป๋า ท่านผู้ฝันจึงได้กระโดดลงน้ำ แล้วก็มีผู้ชายว่ายน้ำตามมาช่วย ท่านมองเห็นเขาคล้ายๆดาราในซีรีส์หนัง จากนั้นท่านก็ฝันต่อเห็นตัวเลข 360 361 และ 362 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านผู้ชายฝันว่าคล้ายๆกับจะมีคนมาจับผิด มาลวงล่อท่าน ท่านรู้ทัน แล้วจึงมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเอากระดาษที่มีตัวเลข 1164 นำมาให้ท่านดูด้วย ท่านผู้ฝันท่านชอบตัวเลขนี้คือ 64 ท่านอายุ 58 ปี ฝันต่อมานะคะ เป็นฝันของลูกสาวของท่านสมาชิก ท่านฝันว่าคุณแม่ได้ซื้อรถคันใหม่ ทะเบียนในฝันคือ 258 แล้วที่ตรายี่ห้อของรถมีตัวเลข 05 ด้วย ความจริงแล้วท่านสมาชิกมีรถป้ายแดงหนึ่งคัน คือทะเบียน 1229 อีกสองคันเป็นป้ายขาวธรรมดา คือ 2137 และทะเบียน 3.3522 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงมีหลายความฝัน ฝันหนึ่งฝันว่าขับรถเก๋งสีขาวขับผ่านหน้าแฟนเก่า อีกฝันฝันว่าขายข้าวกล่องมีคนมาสั่งซื้อปลาหมึกราคา 100 แล้วอีกฝันหนึ่งก็ฝันว่าตัวเองน้ำหนักขึ้น ท่านชั่งดูเห็นตัวเลขที่ขึ้นคือ 56 หรือ 59 กิโลกรัม ความจริงแล้วท่านผู้ฝันมีรถกระบะสีขาว ทะเบียนคือ 4831 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าตัวเองกำลังจะมีเพศสัมพันธ์กับงูใหญ่ แล้วงูก็ใช้หางกอดรัดท่านผู้ฝัน แต่สักพักมีคนเดินผ่านมา งูจึงกลายร่างเป็นผู้ชาย แล้วก็อุ้มท่านผู้ฝันเข้าไปในข้างทาง ท่านผู้ฝันเกิดวันที่ 4 เดือน 6 พ.ศ. 2529 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าที่บ้านแม่มีการทำบุญ และก็มีการทำขนมเยอะมากเลย ท่านได้กินขนมด้วย อร่อยมากในฝัน อยู่ที่บ้านเลขที่ 40 หมู่ 8 ทะเบียนรถของท่านผู้ฝันคือ 3111 สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านผู้หญิงฝันเกี่ยวกับไปซื้อของไปตลาด ไปที่ร้านขนม แล้วก็ซื้อของในราคาแต่ละอย่างไม่เท่ากัน ซื้อไอติมอันละ 25 บาท แล้วก็ได้ซื้อที่เป่าฟองสบู่ 2 อัน อันละ 10 บาท จากนั้นก็ไปซื้อขนมเห็นเขาเขียนป้ายอันละ 4 บาท ท่านผู้ฝันบอกกับแม่ค้าว่าราคาถูกจังเลย งั้นขอเอา 10 อันนะ ฝันต่อมาค่ะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าแบกศพพระขึ้นบนเมรุ ท่านผู้ฝันอายุ 29 ปี ท่านชอบตัวเลข 408 และ 484 ฝันต่อมาค่ะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันเห็นรถเก๋งจอดอยู่ที่บ้านของท่าน ซึ่งทะเบียนในฝันที่เห็นคือ 4838 อยู่ที่บ้านเลขที่ 104/41 ฝันต่อมานะคะ สมาชิกท่านผู้ชาย ท่านฝันคล้ายๆกับว่าได้ต่อสู้กับงูจงอางตัวเลขสีดำอยู่ในบ้าน จากนั้นท่านก็ออกไปข้างนอก ไปเจอกับงูที่เป็นผู้หญิงตัวสีดำ ท่านได้จับงูด้วย แล้วท่านผู้ฝันก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์สีขาวกลับมาที่บ้านของท่าน บ้านเลขที่ 158 ทะเบียนรถที่ขับในฝันคือ 4855 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าได้ตรวจรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลให้กับคุณแม่ ท่านเห็นตัวเลขที่คุณแม่ถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ตัวเลขที่เห็นคือ 39 ฝันต่อมานะคะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าหักโทรศัพท์ของตัวเองจนหักครึ่ง เบอร์ท้ายเบอร์โทรของท่านมี 2 เบอร์ เบอร์แรกท้ายโทร 2594 และอีกเบอร์หนึ่ง 3605 ฝันต่อมานะคะ จะเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ ท่านสมาชิกผู้หญิงฝันว่าได้ไปคล้ายๆกับสุสานเก่า ในฝันท่านคิดว่าน่าจะเป็นสุสานเวียดนาม จากนั้นท่านก็เห็นเด็กที่ยืนอยู่ข้างๆ เด็กผู้ชายบอกว่า 929 จากนั้นท่านผู้ฝันจึงยกมือขึ้นทำเป็นตัวเลข 29 และทำมือเป็นสัญลักษณ์คำว่าโอเค ความฝันและตัวเลขเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะคะนำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้ค่ะ นางแม่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีไปกับตัวเลข โชคดีไปกับความฝันที่นางแม่นำมาฝากค่ะ ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกวันค่ะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ